วันนี้ก็ยังต้องรอคอยต่อไปสำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือคุณอนุทินจะเป็นเบอร์หนึ่ง แต่คนถามคุณศุภจีล่ะ คุณเอกนิติล่ะ คุณสีหศักดิ์ล่ะอ่ะเดี๋ยวไปฟังคำอธิบายของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยฮะ
ท่านไม่ต้องห่วงนะครับสามท่านนั้นมาแน่ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวคนจะบอกแล้วเขาไม่เป็นแคนดิเดตนายกเหรอ ไม่สำคัญครับเพราะผมเป็นนายกนะครับ แต่ผมอาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดให้ท่านบ้าง เราไปบังคับจิตใจคนไม่ได้ พวกเราอยู่ในห้องนี้เนี่ยเราเป็นนักการเมืองโดยสายเลือด เรามีความคุ้นชิน กับการรับแรงปะทะ มีความคุ้นชินกับรับฟังเสียงบนเสียงดุเสียงตำหนิ ของคนที่เราไม่รู้จักกัน แต่บางที สามท่านนั้นอาจจะยังไม่ชินครับ เดี๋ยวก็ชินครับ แต่เดี๋ยวนี้เที่ยวนี้ขอให้ท่าน ได้ทำสิ่งที่ท่านสบายใจ ท่านจะได้กลั่นผลงานที่พี่น้องประชาชนล้วนและประทับใจออกมาให้กับ ประเทศของเราให้กับพี่น้องประชาชนได้เยอะๆไม่มีความกังวล ไม่มีเอ๊ะ ไม่มีเฮ้ย แต่มีแต่คำว่าสู้ แล้ว เมื่อเขาได้สั่งสมประสบการณ์ในทางการเมืองไปสักระยะหนึ่ง โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่ครับ แล้ววันนั้นเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของเราครับ ผมมั่นใจถึงวันนี้ เรามองเขาเป็นคนนอกไม่ได้แล้วครับเขาอาจจะเป็นคนนอกเพราะเขายังไม่คุ้นชินกับระบบการเมือง แต่ ในการทำงาน เขาคือคนในครับ เขาคือเพื่อนร่วมงานของเรา ที่พวกเราทุกคน ที่เป็นฝ่ายการเมือง โดยสายเลือด จะทำงานร่วมกัน แล้วผมให้คำยืนยันครับว่า เราจะทำได้ดีกว่า ยิ่งใหญ่กว่าสำเร็จกว่าสามเดือนที่ผ่านมาครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะวันนี้ถ้าฟังนะคะจากคำแถลงของท่านนายกแล้วก็ประกอบกับการให้สัมภาษณ์ของคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติหลังจบงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนค่ะว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะชูแคนดิเดตนายกคือคุณอนุทินเพียงท่านเดียวนะคะแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีการยืนยันว่านโยบายดีๆเนี่ยใครก็คิดได้นะคะแต่ว่าจะหาคนมาทำได้เนี่ยต้องเป็นพรรคภูมิใจไทย
อืม
คุณอนุทินก็เลยมีการแถลงยืนยันเลยนะคะว่าถ้าเลือกอนุทินเป็นนายกเนี่ยนะคะคนที่จะเป็นรองนายกหนึ่งก็คือคุณสีหศักดิ์เป็นรองนายกควบกระทรวงการต่างประเทศ สอง คือคุณเอกนิตินะคะเป็นรองนายกที่ควบกระทรวงการคลัง และ สาม คุณศุภจีจะเป็นรองนายกที่ดูแลกระทรวงเศรษฐกิจที่เหลือไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์ หรืออุตสาหกรรมค่ะ ก็ถือว่าเป็นความชัดเจนระดับหนึ่งจากพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ค่ะ
มีการแซวนะคนที่แซวตัวเองก็คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทิน
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมมีการแซวว่าเอ้าถ้าเอา
มีคลิปนั้นไหมไม่มีใช่ไหม
เอาเอาคนเก่งขนาดนี้มาก็ไม่ต้องมีนายกแล้ว
ก็คือ ระหว่างที่ ระหว่างที่คนอื่นพูดอ่ะ คุณอนุทินเนี่ย
<laughs> ดูโซเชียลอ่า
นั่งดูฟีดโซเชียลมีเดียแล้วก็มีคนถามว่า ถ้าดึงคนเก่งมาหมดเนี่ย แล้วเขาใช้คำว่ามึงเนาะจะเป็นนายกทำไม คุณอนุทินก็เลยขึ้นไปตอบบนเวทีว่าเป็นเพื่อจะได้ดึงคนเก่ง มาทำงานให้พี่น้องประชาชนไง แล้วก็บอกว่าไม่มีใครตื้อเก่งกว่าผมแน่นอน <laughs> ค่ะ